กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะแนวแอคชั่น อาร์ พี จี งานดีภาพสวย store นอกนะครับผมนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup มีทุกการมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเกมเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Summoner War ทุกเวอร์ชันและ Ragnarok ทุกเวอร์ชันแนว เอ พี เอส นะไม่ว่าจะเป็น Valorant Call of Duty และ Ragnarok Free Fire มีหมดนะฮะแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ Ragnarok สิ อีกเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมที่ยอดนิยมครับมาอย่างยาวนานก็คือ อาร์ โอ วี นะฮะก็ไปดูได้ครับเว็บไซต์หลักเรานะฮะมีเกมอะไรบ้างนะฮะก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม จะได้เห็นเลยว่าตอนนี้รับรับเติมเกมอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ทักมาที่เพจนะฮะจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะไม่ว่าจะเป็นไลน์แอดเฟซบุ๊กนะฮะแอดมินใจดีครับปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับว่าจะเติมยังไงเติม wallet ได้ไหมครับพี่เกมนี้เติมยังไงอะไรเงี้ยแอดมินเขาใจดีแน่นอนนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมไวต้อง OverTopup นะครับผม งานดีแอคชั่น อาร์ พี จี งานดีมากๆนะฮะภาพสวยจัดเนี่ยอดนำเสนอไม่ได้นะไม่หล่อไม่เลือก ไม่รู้อะไรอาชีพอะไรนะอันนี้อาชีพ gunslinger นะอันนี้เวทนะอันนี้น่าจะเป็นนักฆ่านะครับผมอันนี้ก็ดาบนะครับผมลองอันนี้ดีกว่านะฮะนี่ได้หลายรูปแบบนะฮะลองเลือกดูตั้งภาษาเกาหลีนี่ครับผมลุยอ่านะครับผมไม่มีใครเล่นอาชีพนี้หรอกนะฮะเพราะมันระยะใกล้นะฮะ <laughs> ไม่รู้จะไหวหรอก็เลือกเอาแล้วกันเพื่อนๆมีสี่อาชีพเนาะก็ลองเล่นเวทลองเล่น gunslinger ดูนะฮะอาชีพปืนน่าจะเหมาะกับกับอ่าโปรแกรมจำลองอะไรเงี้ยถ้าอาชีพที่ใช้ความสามารถหน่อยก็ในมือถือนะก็ลองเล่นอาชีพที่ผมดูนะครับผมเฮ้ยโหลดนานจังวะน็อกเวอร์ชันเก้าไม่ค่อยไหวนะผมว่าต้องต้องน็อกสิบสองน็อกสิบสองหกสิบสองบิตนะเอ้ยหกสิบสี่บิตมันชอบเด้งออกไม่ใช่ไหมครับเดี๋ยวรอหน่อยนะเกมมันก็โหลดอยู่นะเกมมันภาพสวยฟอร์มอ่าฟอร์มมันใหญ่นะฮะกราฟิกแน่นนะอืมอ่าอย่างว่า store นอกนะเป็นอย่างนี้แหละก็มีทั้ง เอ พี เค Android นะครับเฮ้ยเฮ้ยมึงคาอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โหก็อย่างว่านะประมวลผลฉากแรกเนี่ยภาพมันสวยจริงๆเนี่ยเอ้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ ป้าถ้ามือถือไม่มีปัญหานะครับปื๊ดเดียว เนี่ยภาพมันแบบโอ้โห ขนาดผมไม่ได้ตั้งค่าเลยเนี่ย อ่ะวิ่ง quest ก่อนครับผมดับแรก โอ้เป็น action อาร์ พี จี ที่แบบ กราฟิกคุณภาพมาก อ่า ก็จะมี quest ด้วยนะครับผม เพราะนี่เลยสไตล์ action อาร์ พี จี อ่ะมาถึงก็ได้อาวุธประจำตัวหนึ่งอันนะครับผม อันบนกดใส่นะฮะ ไป อ่ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะครับเออมันยังโหลดไม่เสร็จหรอก กราฟิกมันแน่นเกินนะก็เป็นเกม store เกาหลีนะน่าสนใจมาก ดูดิ ไปเอียงมันไม่ใช่ action อาร์ พี จี แล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เอ้าทำไมผมเห็น gameplay มันเป็นอีกแบบหนึ่งวะ เฮ้ย กดอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ action จริงด้วยต้องกดเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ใช่ใช่ action จริงนึกว่า turn-based นะฮะ ลำบากนะครับโปรแกรมจำลองเรา อ่ะ มา action action ก็นึกว่า เออนึกว่าจำผิดเกมนะฮะ ทำไมมันโหลดโหลดอยู่วะ เนี่ยใส่ไป จะเป็นแนวสอง สาม ดี scrolling เนี่ย side scrolling เนี่ย ไม่ใช่ สอง ดี แล้วมั้งเนี่ย ภาพเหมือน สาม ดี นะ side scrolling ครับคือเป็น มองฉากทางขวา ทำที่ทำตามที่เขาแนะนำนะฮะ อุ้ยเตะผิดตัวด้วย ผิดทางผิดทาง โอ้โหคอมโบแม่งโคตรมันเลยว่ะ อุ้ย อันนี้คือถ้าศัตรูถ้าโดนโดนโดนเราต่อยนะฮะ อ่าใช้ท่าอยู่นะศัตรูเวลามันลอยปุ๊บเนี่ย โอ้โหตายเลยนะ ไม่ได้กินเราเลยนะ ไม่รู้อาชีพนี้อาชีพอะไรนะไม่ได้แปลด้วยเกาหลีนะ มันอาชีพนักฆ่า อืมอ่ะปล่อยให้มันโหลดไป น่ะ ผมบอกแล้ว Nox Player มันชอบเด้งออก ไม่รู้เป็นไรนะ Nox Player เก้าเนี่ยเพราะว่าผมอ่ะ มันมีเมลของโก้อยู่ผมขี้เกียจ ดึงไปใส่อีกเมลเอ่ออีกน็อกสิบสองไง โหเด้งจริงครับผม เอาผิดเกมแล้ว ต้องน็อกสิบสองนะผมว่า ผมมาใช้เวอร์ชันนี้แม่งคิดผิดเลย ขออภัยในความไม่สะดวก อ่าสดๆมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะไม่ใช่สลิงไม่ใช่ตัวละครแสดง แทนด้วย สดๆเลยนะครับผม เป็นนะ แล้วมันก็ไม่ยอมอัปเดตเวอร์ชันใหม่ด้วย แปลกนะ ส่วนใหญ่แต่ก่อนผมใช้แต่น็อกสิบสองนะหกสิบสี่บิตอันนี้น็อกเก้า หกสิบสี่บิต แอล ดี Player ผมก็ได้ไปบางเกมนะ การ์ดจอไม่ให้ การ์ดจอเป็นค่ายแดง เหมาะกับ BlueStacks แต่ผมลบ BlueStacks ทิ้งเพราะว่า เวลาขยายจอเข้าจอออกอ่ะมันชอบเป็นจอขาวๆนะผมนะแปลก มันจะมีขอบจอบนๆขาวขวาขาวๆอ่ะ ไม่รู้แก้ยังไงแก้หลายรอบแล้วไม่หาย อ้าวแล้วมันก็ดับไปเลยครับแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยครับผม ดูมันเป็น ไอ้เหี้ยเป็นพวกเกมหรือเป็นพวก Nox Player ปกติอัดคลิปก็ไม่น่าจะเป็นนะ เรียบร้อยแล้ว เกาหลีบล็อกกูแล้ว มือถือเล่นได้ปกตินะผมลองแล้ว แต่พอจะอัดคลิปแม่งดูอะโปรแกรมลอง เฮ้ยมันบล็อกผมหรือเปล่าวะเนี่ย อืม ดูอะไม่ขึ้นเลยนะ เออก็ได้เห็น gameplay แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ขึ้นจริงๆเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เหมือนมันบล็อกผมเลยเนี่ย ดูดิ อ้าวเวรกรรม คนดูด่ากูแล้ว โปรแกรมจำลองแม่งเล่นไม่ได้แล้ว ว่าแล้วมันต้องบล็อกเนี่ย เพราะปกติมันแปลกๆไง เออมันจะไม่บล็อกนะ อุตส่าห์เข้าได้ตั้งเยอะนะ ลองใช้ แอล ดี Player ดูแล้วกันนะสำหรับใครมี NVIDIA การ์ดจอ NVIDIA แล้วก็ BlueStacks ลองดูนะหกสิบสี่บิต เนี่ยดูดิมันบล็อกแล้วอ่ะ เฮียเข้าไม่ได้แล้วเวรกรรม โอ้ได้เห็น gameplay นิดเดียวขออภัยด้วยนะอันนี้คือ เหตุซึ่งหน้าไม่สามารถ อธิบายได้ แต่ว่าไม่ต้องต่อ วี พี เอ็น นะก็ใช้ เอ พี เค ได้ครับผม ไป จบแล้วมันบล็อกจริง เอามาเฉยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรของมันวะงงกับเกมนี้วะ อย่างว่าเนาะมันเป็น store นอกเนาะ เอ พี เค นะ อะไรวะ What มันงงตัวเองมันเองหรือเปล่านะ อ่ะมาดูอีกสัก gameplay หนึ่งนะผม ไม่ต้องดูแล้วมั้งเนี่ย แค่นี้แม่งก็ ไอ้เหี้ยเตลิดสิบนาทีแล้ว โอ้ยมันเป็นอะไรของมันไม่รู้นะ ถ้าโปรแกรมจำลองก็ให้เวลามันโหลดหน่อย ผมเชื่อได้ว่า ให้เวลาเกมมันโหลดหน่อยนะ อาจจะโหลดยังไม่เสร็จมีปัญหา เน็ตเน็ตนะอันนี้ก็อัพ ปกตินะ เนี่ยก็ผมว่าเป็น สาม ดี Side Scrolling นะครับ เออเริ่มปืนแล้วเริ่มปืนแล้วตอนแรกแม่งอ่าเริ่มปืนแล้ว ต้องให้เวลามันสักหน่อยนะฮะเกมนี้ ส่วนมือถือไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าโปรแกรมเราก็ให้เวลามันหน่อยนิดนึง ผมมาเล่นอาชีพนี้ทำไมวะเนี่ย น่าจะเล่นอาชีพไอ้นี่เนาะเวทเนาะ นี่ skill จัดไป ยังไม่ได้ตั้งค่าเสียงเลยโอ้โห โอ้ skill มีหลาย skill มากเลย สาม skill อ่าเจอบอสแล้วครับผม ไม่ต้องสอน อัดอย่างเดียว เฮ้ย ไม่แตกเกาะ ทำไมบอสมันยืนเฉยอะ เฮ้ย เอานี้ไปกิน ไปเยี่ยงนะฮะ โอ้เลือดแม่งเหลือที่เดียวไม่ลดเลย เฮ้ย <laughs> ใจเย็นลูก อันนี้อะไรวะ อ่ามีคนมาช่วยอุ้ย skill นี้ปล่อยอย่างแรงเลยอะ เนี่ยสองไอ้ skill อันแรกอะโคตรแรงเลย โคตรเท่นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเอาไปเล่นกันแล้วกันนะครับผมก็โปรแกรมน้องก็ถ้ามันเด้งออกมีการหลุดอะไรก็ปล่อยให้มันโหลดสักครู่หนึ่งเนี่ยเพราะมันก็ กราฟิกมันสูงอะเนาะประมาณนั้นนะฮะใช้กราฟิกเยอะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ช่อง mtogame แล้วก็ ร้าน O Top Up ของเราด้วยนะครับเติมเกมเติมสื่อตรงไว้ต้อง O Top Up นะฮะก็ลองมาเล่นดูนะใครชอบแนวแอคชั่นก็ลอง store นอกดูแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ